สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC นะครับมื้อนี้ครับมาหาปลิงหนองหานคือเก่าแล้วนะครับ บริเวณที่15มื้อนี้ครับ แถวนี้ครับ มีควายไล่อยู่ครับลงมาแถวนี้ ควายเต็มเลยครับมา จะเป็น ใต้ลงไปนี่แหละครับ บริเวณที่15มื้อนี้ แถวบริเวณนี้แหละครับ แต่ว่ายัง บ่เคยมาจะเที่ยวดอกครับแถวนี้ จากปลิงจากซิอยู่แถวบริเวณใดก็คิดว่าน่าจะอยู่แถวบริเวณ ที่มีควายเนี่ยครับคิดว่าควายน่าจะลงไปแถวบริเวณนี้แหละครับ ยังบ่เห็นครับมองนี่ ลงมา เข้ามาป่า ก่อทู่มันยังบ่เห็นครับ พอแต่เว้าครับมาเลยครับ ตัวแรกครับมือนี้ ยังบ่เคยมาจะเที่ยครับแถวนี้ ยังบ่จักแถวโซนใดที่สิมีปลิงครับ ต้องหาไปเรื่อยๆแล้วครับหาเบิ่งตามทางควายตามที่ มีควายกินหญ้าไปนี่แหละครับ หาเบิ่งไปตามไปนี่แหละครับ มีตัวเดียวแค่นี้ เดี๋ยวสิลงไปเลิกๆลงเมื่อครับน้ำเลิกๆเพื่อปลิงสิอยู่ทางใต้ๆลงไปครับ แถวนี้น้ำยังยักตื้นอยู่ครับแถวนี้ ยับลงไปแถวทางใต้ที่น้ำมันเลึกกว่านี้ บางทีปลิงอาจจะอยู่แถวทางใต้พุ่นครับ เห็นแวบๆเข้ามาเมื่อกี้นี้ครับ ตักบัวได้ครับ ยังเพิ่งแต่เห็นตัวเดียวนี่เข้ามาครับ เลาะมา ลงไล่มองแล้วครับเลาะมายังบ่เห็นปลิงยังถ้าจะมาเห็น แวบๆ สองตัวครับ เพิ่งแต่มาเห็นเนี่ยแหละครับเพิ่งแต่ได้เนี่ยแหละ เลาะมาแถวนั้น ยังบ่ค่อยมีครับมัน น้ำมันแห้งนะครับน้ำมันแห้งมันเป็นแต่ ขี้สนมนะครับมัน เหยียบลงมาได้มันล่มครับ3-4 ตัวแล้วครับ คิดว่าน่าจะคืออยู่ดอกครับมองนี่ ตัวน้อยครับ บ่เอาครับอันนี้ตัวน้อยโพดบ่เอา ถ้าเป็นช่วง น้ำไหลช่วงฝนตกนี้ ปลิงน่าเสียหลายอยู่ดอกครับแถวนี้ ว่างัวควายก็หลายครับ มีแต่งัวหอยควาย กินหญ้าแล้วแถวนี้เต็มเลยครับ แล้วมานี่มันน้ำแห้งครับช่วงนี้ มัน หาบ่ค่อยได้ครับมันเป็น ตามทางควายขึ้นมันก็เป็น แห้งเหมือนนะครับมันเป็น ขี้สนม มันลงบ่ได้ครับมันล่มโพด มีแต่ขี้ตมครับลงบ่ได้ มาแล้วครับ รอบบ่ายครับม่านตัวแรก ดินดีขนาด ตัวแรกครับลงรอบบ่าย จับอยู่ข้าครับตัวนี้ มาจับอยู่ข้าพี่ครับ เข้ามาแล้วครับ หาแต่ได้ตัวเดียวครับมองนี่ ลงแต่ถึงแล้วครับ บ่ค่อยมีปลิงตัวใหญ่ครับ เห็นมีก็มี เป็นปลิงน้อยครับ ตัวอ้วนนี่ครับตัวนี้ มีอยู่ครับปลิง แต่ว่าต้อง ใช้เวลาถึงนะครับ กว่าปลิงจะเข้ามาต้องใช้เวลาถึงนี้เลยครับ ผลงานหาปลิงมื้อนี้ครับ น่าจะได้อยู่ดอกประมาณ2 ขีด 2 ขีด 3 ขีดนี่ประมาณนี้แหละครับ มองที่ไปหามื้อนี้ก็ ถ้าเป็นช่วง หน้าฝนช่วงที่มีน้ำหลายๆก็ปลิงน่าสิหลายอยู่ดอกครับเพราะว่า ควายมันหลายครับอยู่แถวนั้น ควายมีหลายงัวควายหลายครับ ปลิงก็น่าจะหลายอยู่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนช่วงน้ำหลายๆครับ ให้ไปยามช่วงนี้มันน้ำมันแห้งหลายครับมันส่วนมากมันเป็นขี้สนมนะครับเป็นสนม ล่ม ย่างลงไปก็ล่ม บ่มีมองเหยียบมองยืนที่สิ หาปลิงได้ครับ ล่มสนมเลือกไหล ก็ น่าจะได้3 ขีดอยู่แล้วครับปลิงมื้อนี้ก็ได้ ตัวปลิงก็ใหญ่อยู่แล้วครับตัวปลิงก็ใหญ่อยู่ ตอนก่อนสิต้มบ่ได้ ล้างอันนี้ออกก่อนครับบ่ได้ล้างเมือกนี้ออกก่อน โอ้ ฮ้อนครับ ก่อนที่เอาไปตากเอาไว้ ต้องเอานี้ออกก่อนครับ เมือกมันเมื่อกี้ก่อนเอาไป ก่อนสิไปต้มบ่ได้เมือกออกก่อนครับบ่ได้ล้างเมือกออกก่อน มันมีเมือกติดอยู่ ก็เอาอันนี้ออกก่อนครับก่อนสิไปตาก